ช่วงสุดท้ายครับกับประเด็นนะครับความเสี่ยงและยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำนะครับวันนี้เราก็นำเสนอทางหลักวิชาการนะครับก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราไปเข้าถึงเรื่องยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำภายใต้สภาพการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเลยดีว่าไหมครับ
ครับ
ครับ
เชิญครับอาจารย์
ก็ สุดท้ายเนี่ยเราก็เสนอไว้ทั้งหมด สิบสอง มาตรการนะครับสิบสอง
ครับ
มาตรการเนี่ยนะขออนุญาตสไลด์ เลยนะครับ
ครับ
ก็คือเราเสนอลักษณะของมาตรการที่ใช้โครงสร้างเนี่ยสามมาตรการที่เป็นสีแดงนะครับ
ครับ
ส่วนมาตรการที่เราใช้บริหารจัดการนะครับที่ไม่ใช่โครงสร้างเนี่ยเป็นเป็นส่วนสีดำเนี่ยเก้ามาตรการ
ครับ
ครับ
ขออนุญาตภาพต่อไปเลยนะฮะมาตรการแรกก็คือเราเสนอก็คือสร้างระบบทางด่วนพิเศษระบายน้ำ
ครับก็คือภาพต่อไปนะฮะ
แล้วก็มีการ มีการพัฒนาเรื่องของของการกักเก็บน้ำก็คือพูดง่ายคือเราทำทางระบายน้ำนะครับเป็นตัวใหญ่แล้วเรียก Super Express Floodway
Super Express
คือตัวนี้เนี่ยเราจะทำ
สีอะไรครับอาจารย์
<coughs> ตัวตัวนี้ก็คือใช้คลองเดิมเนี่ยแล้วเราก็สมมติว่าคลองระพีพัฒน์นะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วเราก็ทำถนนเนี่ยยกขึ้นมาหกเมตร กันข้างไปข้างละหนึ่งกิโล
อืม
ถ้าดูในรูปก็คือรูปขวามือ
ครับ
ลูกขวามือข้างบนเนี่ยนะฮะ
นะฮะก็จะมีในส่วนสีเขียวสีน้ำเงินแล้วก็ส่วนสีเหลือง
นะครับ
สีเหลืองนี่คือถนนที่อาจารย์แนะนำว่าควรจะทำถูกไหมครับสองฝั่ง
ใช่ใช่ ยกยกยกถนนขึ้นมาเป็นสีเหลืองนี้ขึ้นมา
ครับ
สุดท้ายเนี่ยเวลาน้ำท่วมใช่ไหมฮะเราก็ปล่อยปล่อย
ปล่อยให้น้ำเข้ามาอยู่ในเส้นสีเขียว
คือสภาพปกติเนี่ยตรงนี้จะทำนาได้
ครับเดี๋ยวขอภาพต่อ
ขอภาพถัดไปครับ
นะภาพจัดไปนะตรงนี้จะเป็นทำนาได้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นถนนนะครับเป็นถนน
ไปครับ
แล้วก็คือสภาพก็คือชาวบ้านนี่ก็ยังไม่ได้ถูกเวนคืนนะฮะก็จะปลูกข้าวธรรมดาแต่ในสภาพน้ำท่วมเนี่ย
ครับ
เพราะ
เราก็จะปล่อยน้ำระบายอย่างนี้
เดี๋ยวขอภาพนิดนึง
เดี๋ยวขอภาพดู
ครับเนี่ย
อันนี้คือสภาพที่หมายก็ปกตินะครับที่หมายความว่า หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยตอนน้ำไม่ท่วมแต่ตอนน้ำท่วมเราปล่อยน้ำอย่างนี้
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยเราก็อาจจะมีเรื่องของ ตัวที่เป็นเขาเรียกอะไรนะฮะ คือ เวลาเราปล่อยน้ำเนี่ยเราไม่ได้ปล่อยทั้งหมดลงไปนะฮะ
ครับ
เราก็เวลาเราก็จะสูบน้ำเค็มเข้ามา
ครับ
แล้วก็จะ
ก็คือสามารถทำให้น้ำมันเป็นเส้นทางน้ำโดยที่เราบังคับมันได้เลยทั้งเส้น
ใช่บังคับน้ำทั้งแล้วก็หมายความว่าจะปล่อยลงไปเนี่ยเราก็เอาน้ำเค็มมาผสมก่อนแล้วก็ค่อยปล่อยนะครับ
ครับ อ๋อก็เกิดทำให้ระบบนิเวศไม่เสียหาย
นะครับขอขออนุญาตรูปนี้เลยดีกว่าครับจะได้จบไป
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับมาที่รูปยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำภายใต้สภาพการเปลี่ยนแปลงภูมิศาสตร์
สิบสองข้อนะครับที่นำเสนอนะครับ
นะฮะสิบสองข้อตะกี้สัก ครู่หนึ่งนะฮะ
ครับ
โอเคครับเอาเอารูปนี้สรุปแล้วสุดท้ายเลยนะ
ครับ
ก็คือยุทธศาสตร์บริหารจัดการน้ำภายใต้การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนะสรุปเป็นสิบสองข้อนะครับ
ครับ
ครับ
อันแรกก็คือเราสร้างระบบ ทางระบายน้ำ นะครับหรือ Super Express Floodway แล้วก็ทำพื้นที่กักน้ำท่วมตัวนี้นะชั่วคราว
ครับ
ครับ
ส่วนที่สองนี่ก็คือลดการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่และขนาดกลางแล้วก็เพิ่มเขื่อนขนาดเล็กแล้วก็สร้างแหล่งน้ำชุมชนแล้วก็สร้างฝายชะลอน้ำในทุกลุ่มน้ำนะครับแล้วก็ พยายามที่จะหมายความว่าสร้างโครงสร้างที่กักเก็บน้ำอยู่ใต้ดิน
ครับ
นะครับแล้วก็หมายความว่าฟื้นฟู เรื่องของระบบน้ำใต้ดินด้วยนะฮะส่วนมาตรการที่สามก็คือปรับปรุงระบบระบายน้ำท่วมให้มีประสิทธิภาพนะครับเช่นขยายประตูอะไรทุกอย่างนะฮะส่วนมาตรการที่สี่เนี่ยที่ไม่ใช้โครงสร้างนี้ก็คือเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำโดยการที่ทำเรื่องของฝายต้นน้ำแล้วก็ทำแก้มลิงเพิ่มขึ้นส่วนมาตรการที่ห้าเนี่ยจะเป็นการวางแผนพัฒนากรุงเทพและเมืองบริวารในอนาคตนะฮะ
ครับ
ครับ
ส่วนมาตรการที่หกเนี่ยเราก็วางไว้ว่าเรื่องของการจัดเก็บภาษีน้ำท่วม รวมถึงเรื่องของประกันภัยนะครับ
ครับ
ส่วนมาตรการที่เจ็ดเนี่ยจะเป็นเรื่องของการวางแผนแม่บทควบคุมการป้องกันน้ำท่วมโดยที่หมายความว่าควบคุมการสิ่งก่อสร้างเนี่ยเนื่องจากตอนนี้ในสิ่งก่อสร้างมากเกินไปนะฮะ
ครับ
ส่วนมาตรการที่แปดเนี่ยเราก็จะทำเป็นการแผนแม่บทในการกำจัดหมายความว่ากำหนดระยะเวลาเพาะปลูกในในพื้นที่น้ำท่วม
ครับ
คือไม่ใช่ว่าต่างคนต่างปลูกนะมันต้องมีข้อกำหนดนะฮะ
ครับ
ครับ
ส่วนมาตรการ ที่เก้าเนี่ยก็จะเป็นการปรับปรุงระบบของการเตือนพิบัติภัยล่วงหน้าแล้วการบริหารจัดการน้ำเนี่ยใหม่ทั้งระบบ
ครับ
ครับ
ส่วนมาตรการที่สิบเนี่ยก็จะเป็นการที่หมายความว่าควบคุมเรื่องของผังเมืองเรื่องการใช้ที่ดินของของลุ่มน้ำนี้ทั้งหมดนะฮะ
ครับ
ส่วนมาตรการที่สิบเอ็ดเนี่ยจะเร่งพัฒนาเรื่องของกฎกฎหมายต่างๆนะครับแล้วก็
ครับ
มาตรการสุดท้าย
สิบสองเนี่ย ก็ควรจะมีการตั้งหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของการวิจัย
ครับ
เรื่องของพิบัติภัยเรื่องของน้ำเนี่ยทั้งระบบนะครับ
อ๋อครับ อันนี้ก็คือทางหลักการแล้วก็ยุทธศาสตร์ที่อาจารย์เสนอแนะ อาจารย์คิดว่าบุคคลที่จะต้องเข้ามาดูแลเรื่องน้ำต่อไปเนี่ยนะครับ ควรจะเร่งดำเนินการอะไรอย่างเร่งด่วนก่อน
ก็คือผมคิดว่าจะต้องเอาเอามีแผนแม่บทนะครับแล้วก็ดูภาพรวมนะฮะแล้วก็ดูประสิทธิภาพของ
ครับ ครับ
ตัวแผนทั้งระยะสั้นระยะยาวนะครับก็จริงแล้วเนี่ยจริงแล้ว
ครับ
หลังจากรัฐบาลที่แล้วเนี่ยมีการใช้เงินแล้วก็ทำโครงการไปเยอะเนี่ย
ครับ อืม ฮะ
ผลกระทบตามมาก็คือสิ่งที่ทำมาในรัฐบาลอดีตเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อเรื่องของน้ำท่วมในอนาคต
ครับ
แล้วเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในในภาพรวม
ครับ
ตอนนี้ก็คือพูดง่ายคือต้องเอาข้อมูลเนี่ยเอามาดูกันใหม่นะครับ
ครับ
ครับ
ก็เวลาหมดลงแล้วนะฮะ เสียดายเวลาจำกัดนะครับ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าอาจจะต้องเชิญศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์ จารุพงษ์สกุลมาให้ความรู้ตรงนี้ใหม่ เพราะว่าเราถือว่าความรู้ตรงนี้มันเป็นทางวิชาการแล้วเราก็ถึงอยากจะนำเสนอ
ใช่ ก็คงต้องฝากรัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามานะครับดูแล
ครับ ช่วงท้ายครับอาจารย์โรจนศักดิ์ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมสามารถชมรายการเราได้ที่ YouTube องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับแล้วก็รายการนะครับของเรานี้จะนำเสนอนะครับทุกวันอังคารและวันอาทิตย์นะครับ
ครับ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ mr rojanasak dot com ได้หรือกดมาเป็นแฟนเพจนะครับขององค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมได้
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะฮะที่ให้ความรู้ตรงนี้นะฮะอาจารย์ เพราะว่า ความรู้ศึกษาเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับ แล้วก็อยากจะให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องนำเรื่องที่อาจารย์นำเสนอในวันนี้ไปใช้งานอย่างเร่งด่วนด้วยนะครับ วันนี้รายการครบเครื่องเรื่องชาวบ้านหมดเวลาลงแล้วครับ ต้องกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ